ไหน
ชี้
ใช่ไหนล่ะ
ชี้
อาชีครับ อาชีครับไหนอาชีหันแก้มอีกทางหนึ่งมาให้แม่ดูหน่อย อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เออทำไมมีสองข้างเลยอ่ะ แอะอะอย่าแคะขี้มูกอีสีเข้าจมูกแล้ว อาชีทำเหรอหรือเฮียเปาสบายให้ที่แก้ม
ชี้
ชีทำยังไงอ่ะ
นี่
อ้า
นี่จะทำเป็นแมว
โง่
ให้สีมันเข้าปากก่อน แล้วก็ตรงตา
ไหนอ่ะ ว้าวเห็นแล้ว
แม่ดูเอสกีเรืออยู่ในน้ำสิ
แม่เห็นแล้ว
นี่
อ้าวใช่เหรออันนั้นใช่ของอาชีเหรอ
ใช่
ไหนนะ
นี่ไงลูกอันนี้
อ๋อมันเป็นรูปอันนี้ทำไมถึงเป็นรูปแบบนี้ล่ะอาชีทำไมคิดว่าอันนี้ถึงเป็นรูปของอาชีล่ะ
ก็มันเป็นลูกผู้ชายของอาชี
อ๋อไม่มีหนวดใช่ไหม
ใช่
แล้วอันไหนของแม่
อันนี้
หรอแล้วไหนของย่า
อัน นี้
ทำไมอ่ะ เพราะหนวดมันน้อยกว่าเหรอ <laughs> โอ้โหสร้างอะไรเนี่ย
ปลา
ทำไมปลามันทำปากแบบนั้นน่ะ <laughs> ปลาปากจู
ปลา มันถือแบบนี้เลย
เดี๋ยวมันก็ตกกระเด็นใส่เสื้อเลยนะนั่นไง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 มันเริ่มเอียงละมันเริ่มเอียงละ ตกแน่ตกแน่ตกแน่ ตกไม่เท่าไหร่นะสีกระเด็นใส่ตานะแสบเลยนะ
เอาปลาออก ลอยกระทง